คุณเคยเห็นหมอที่ใส่หน้ากากยาวเหมือนปากนกกันไหมครับ หลายคนอาจคิดว่ามันมันเป็นแค่เครื่องแต่งกายแปลกๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือชุดของหมออีกา ฮีโร่ที่ยืนหยัดต่อสู้กับโรคระบาดร้ายแรงในยุคที่คนยังไม่รู้จักคำว่าเชื้อโรค ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด หมออีกาเหล่านี้ต้องเผชิญกับกาฬโรค โรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน หน้ากากนกที่พวกเขาใส่นี้ถูกยัดด้วยสมุนไพรหอมอย่างลาเวนเดอร์และกานพลู เพราะเชื่อว่าจะช่วยขจัดโรคร้ายได้ การใส่หน้ากากยังช่วยลดกลิ่นเหม็นจากศพและผู้ป่วยที่เสียชีวิตจำนวนมากในเวลาเดียวกัน ดังนั้นแม้จะไม่ได้ป้องกันเชื้อโรคอย่างแท้จริง แต่หน้ากากนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการป้องกันตัวในยุคที่ความรู้ทางการแพทย์ยังล้าหลังครับ แต่งานของหมออีกาไม่ได้หยุดแค่รักษา พวกเขายังทำหน้าที่นับจำนวนผู้เสียชีวิต และบางครั้งต้องเขียนพินัยกรรมให้ผู้ป่วยก่อนหมดลม ฟังดูแล้วทั้งยิ่งใหญ่และน่าหดหู่ใช่ไหมครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการต่อสู้กับวิกฤต แม้จะไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ความเสียสละเหล่านี้ได้วางรากฐานสำคัญให้กับการแพทย์ในปัจจุบัน และถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับโรคระบาดในประวัติศาสตร์ไทย แอดขอชวนไปดูวิดีโอโรคห่าผู้ให้กำเนิดอโยธยา ที่เล่าเรื่องราวของโรคระบาดที่เปลี่ยนชะตาของกรุงศรีอยุธยาไปตลอดกาล ถ้าไม่มีโรคนั้น อาจจะไม่มีอยุธยาอย่างที่เรารู้จักในวันนี้ เข้าไปชมได้ในช่องไทยมิธเลยครับ